สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาลองเล่น Blender กันคร่าวๆค่ะ ว่าเราจะสามารถใช้งานโปรแกรมนี้ได้ยังไงนะคะ คือโปรแกรม Blender เนี่ยเป็นโปรแกรม Open Source ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดใช้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท blender ดอท ออร์ก แล้วก็โหลดได้เลยนะคะ อย่างตัวใหม่นี้ที่ปาล์มเพิ่งโหลดมาก็คือเวอร์ชัน สี่จุดห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ก็ถ้าทุกคนเปิดมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ในนี้เนี่ยซีนเริ่มต้นเขาก็จะมีกล้องมาให้หนึ่งอันนะคะ มี Object ที่เป็น cube เป็นกล่องมาให้อันนึงนะคะ แล้วก็เป็นไฟหนึ่งดวงค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าในนี้มีสาม Object นะคะ ก็คือไปที่มุมขวาค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น Outliner นะคะ นี่เนาะชื่อเขาก็ ซึ่ง Outliner เนี่ย มันก็จะสามารถบอกว่าแบบในซีนนี้มีอะไรบ้าง เพราะบางอย่างเราก็ปิดตาไว้ได้นะคะ โดยที่ไม่ให้เห็นในซีน แต่ก็คือมันก็ยังอยู่ในในเนี้ย ใน collection ใน scene collection องค์ประกอบของ Outliner นะคะ ซีนเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ที่สุด และ Collection เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นการจัดกลุ่มจัดกลุ่มค่ะ อย่างเช่นปั๊มย้ายไฟนะคะ ไปอยู่กลุ่มไฟ คือไม่อยากให้อยู่ในกลุ่ม Collection แล้วนะคะ ก็คือกดที่ไฟนะคะ แล้วก็กดตัว M ค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ เราสามารถเลือก New Collection ได้ สร้างในนี้ก็สมมุติเป็น อ่ะ Lighting นะคะ ปุ๊บ Light ของเรานะคะ ก็จะ move ไปอยู่ที่ Lighting แล้วค่ะ เดี๋ยวปามขออนุญาตเปิดตัว screen screencast ก่อนนะคะ เพราะจะได้รู้ว่าปามกดปุ่มไหนอะไรยังไงนะ โอเค กลับมาเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ทีนี้ใช่ไหม light เรา light เราไปอยู่ที่กรุ๊ปของ light แล้วนะคะ ทีนี้ปามจะสร้างอีก object หนึ่งมาเหมือนกันอ่ะสมมุติปามสร้าง cube มานะคะ วิธีการสร้างก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ เราสามารถไปตรงนี้ได้นะคะ กดปุ่ม add นะคะ mesh แล้วก็เลือก cube ขึ้นมา เวลาสร้างเนี่ย ถ้าเราไม่ได้กดอะไรเลยนะคะ โปรแกรมก็จะ generate ให้เราตรงกลาง original นะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยมันสร้างอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายเอ่อตัว ทรี ดี cursor ใดๆเนาะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะได้ cube ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มา ปาล์มก็จะแบบ เอ้ย อันนี้อ่ะไม่อยากให้อยู่ใน lighting ใช่ไหม อยากย้ายขึ้นไปข้างบน ก็เลยกด M ค่ะ เพื่อที่จะย้ายตัว object cube ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กลับไปที่ collection กดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวปามจะย้ายตัว Cube ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่เราเพิ่งสร้างมาเนี่ย ไปด้านขวานะคะ ก็คือไปทางขวาจอ วิธีย้ายก็คือกด G ค่ะ G คือการ grab คือย้ายไปตามจุดต่างๆ แล้วปามอยากจะล็อกแค่สีเขียวนะคะ ก็คือกด Y ค่ะ ก็เพราะว่าเราจะให้มันเลื่อนไปตามแกน Y กด Y ปุ๊บมันจะ snap เลยนะคะ เส้นนี้ กดเมาส์ซ้ายปล่อยหนึ่งที ทีนี้เราก็ย้ายของมาเรียบร้อยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายขึ้น แต่ว่าไม่อยากกดปุ่ม G ทำยังไงนะคะ ก็ไปที่ซ้ายค่ะ ซ้ายจอ มันจะมีรูปลูกศรอยู่นะคะ เราสามารถกดลูกศรตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วเราก็ดึงขึ้นเลย แบบนี้ก็ได้นะคะ จะดึงซ้ายดึงขวาได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าไอตัวลูกศรพวกนี้มันจะไม่ออกมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นตัว select box นะคะ เอาละ เราหมุนได้แล้วนะคะ เอ้ย เราเลื่อนของได้แล้วเนาะ ก็คือตัว G ทีนี้ถ้าจะหมุนทำยังไงใช่ปะหมุนก็คือกดปุ่ม R ค่ะ ก็คือการ rotate แต่เวลาเราหมุนแบบนี้มันก็จะดูงงนะคะ ว่า เอ๊ะ มัน มันย้ายใช่มุมที่เราต้องการไหม มัน มัน คือมันเป็นเหมือนแกนมันอยู่ที่หน้าจออ่ะ มันจะ มันจะขนานกับหน้าจอ แล้วมันจะบางทีก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่รู้ว่าเราอ่ะหมุนอย่างที่ใจเราต้องการหรือเปล่า ปาล์มก็จะกดตรงนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ลูกศรหมุนนะคะ มันก็จะเป็นการหมุนแบบเนี้ย หมุนไปหมุนมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยแกนในการหมุนก็คือแกน global นะคะ มันจะยึดตามแกนเส้นนี้นะคะ แต่บางครั้งเราอยากจะหมุนแค่แบบอย่างเงี้ย ให้มันแบบ ให้มันขนานกันกับแกนของ object เดิมนะคะ ปาล์มก็ต้องไปเปลี่ยนที่แกนหมุนจาก global เป็น local ค่ะ ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ snap ตามแกนของ object ของมันจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นการหมุนนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราอยากทำให้ Object มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ เราก็กดตัว S ค่ะ S ก็คือ scale กดไปเลยนะคะ หรือจะมากดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ อืม หรือถ้าใครอยากจะ all in one นะคะ transform ก็สามารถกดปุ่มที่สี่ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็จะมาทุกคำสั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนนะคะ นี่ การหมุนนะคะ หรือการ scale นะคะ ก็ด้วยกันได้หมดเลยค่ะ แต่บางครั้งมันก็จะงงหน่อยว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เรากดใส่ปุ่มไหนอะไรยังไงเนาะ เราก็ต้องระมัดระวังค่ะ แล้วก็ถ้าใช้งานตัวการหมุนอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กด select box กลับไปเหมือนเดิมเป็น object mode ค่ะ ทีนี้ถ้าปามอยากจะแบ่งนะคะ ตอนนี้คือกล่องของเราเนี่ยเป็นแบบระนาบหกอันนะ มารวมๆกัน ในนี้จะเรียกว่า Object Mode นะคะ ให้เข้าไปที่ Edit Mode ซึ่งวิธีการเข้า Edit Mode เนี่ยก็คือสามารถไปตรงมุมซ้ายบนได้ค่ะ แล้วเลือก Edit Mode มันก็จะมีจุดๆๆขึ้นมาแบบนี้ หรือจะกดปุ่มแท็บที่แป้นพิมพ์ก็ได้ค่ะ มันก็จะสลับไปมานะคะ ระหว่าง Edit Mode กับ Object Mode ทีนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปที่ Edit Mode นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้แค่จุดเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าตัว Edit Mode เนี่ยจะมีให้เลือก สาม อย่าง ก็คือจุดนะคะ หรือเรียกว่า vertex edge หรือว่าเส้นนะคะ แล้วก็ face หรือว่าระนาบ ซึ่งถ้าปาล์มเลือกเนี่ยจุดปาล์มก็จะเลือกได้แค่จุด ถ้าเลือกเส้นปาล์มเลือกจุดไม่ได้นะคะ ปาล์มเลือกตรงนี้ปุ๊บปาล์มจะได้เส้นสามเส้นที่มันที่มันเลือกไปเลย เนี่ยก็จะเลือกแบบนี้ หรือเลือก face ก็จะสามารถคลิกทั้งระนาบได้เลยค่ะ ทีนี้ปาล์มก็อยากจะแบ่งนะคะ เอาเนี่ยตรงนี้เนี่ยแบ่งออกมาสัก สามสี่ เส้นนะคะ จะแบ่งยังไงนะคะ ให้กด Control R ค่ะ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยไปวางตรงเส้นที่เราอยากแบ่ง สมมุติปาล์มอยากแบ่งเส้นที่เป็นแนวตั้งใช่ปะปาล์มก็ต้องเอาเมาส์ไป hover ที่เส้นแนวตั้ง มันก็จะขึ้นเส้นมาว่าอยากแบ่งตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าปาล์มอยากแบ่งมากกว่าหนึ่งเส้นนะคะ ปาล์มก็จะต้องเลื่อนเมาส์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่เลื่อนเมาส์ เอ่อ scroll เมาส์กลางค่ะ ขึ้นไปมันก็จะเพิ่มตามจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คุณสามารถเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนปั้นแรกๆก็พยายามให้ใช้เส้นน้อยๆก่อนค่ะ เพื่อจะให้รูปทรงของตัวที่เราอยากปั้นน่ะชัดเจนมากขึ้น ปาล์มก็แบ่งสามแล้วกันนะคะ กดปุ๊บ กดเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เราจะสามารถเลื่อนได้ว่าเราอยากจะให้มัน shift ไปทางไหนนะคะ ข้างบนหรือข้างล่าง หรือถ้าอยากให้มันอยู่ตรงกลางพอดีเลยเนี่ย เราก็กดเมาส์ขวาค่ะ มันก็จะปุ๊บออกมานะคะ แล้วก็ keep ตรง center เราก็จะสร้างอีกแกนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เมาส์ขวา อันนี้ก็เหมือนกันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้วัตถุที่แบ่ง subdivision แล้วนะคะ ตอนนี้เราสามารถที่จะแบบสามารถปั้นแล้วก็ดึงนั่นนี่นู่นได้นะคะอ่าสมมุตินะคะ เราเราอยากได้ประมาณนี้ เราก็เลือกเส้นนะคะ ถ้าจะเลือกหลายๆเส้นเนี่ย ก็คือกด Shift ค้างไว้ค่ะ อ่า มันก็จะประมาณนี้ แต่เราก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันดูแบบไม่ smooth นะ มันดูแบบเป็น เหมือนเป็น error นะคะ คือวิธีแก้ก็คือเรากดเมาส์ขวาค่ะ แล้วก็เลือก Shade Smooth ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะ smooth เลย แต่ว่าเนื่องจากตัวอื่นเส้นอื่นนะคะ เราไม่ได้กั้นเส้นอย่างดีเนาะ มันก็เลยดูแบบ เนี่ย แสงมันจะดูแปลกๆหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามา preview มาเล่นคร่าวๆก่อนเนาะ ทีนี้ปามอยากจะทำให้ตัวเส้นเนี่ยมันไม่ได้คมแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะคะ ปามก็จะเพิ่ม bevel นะคะ ก็คือเส้นกั้นขอบเพื่อให้วัตถุเนี่ยมันมีความโค้งมนที่ขอบมากขึ้น อ่ะ หน้าตาเป็นยังไง คือปามจะไปที่ modifier ค่ะ แล้วก็กด generate bevel นะคะ หรือว่าใครก็อยากจะพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือพิมพ์ไป B E V E L ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมีเส้นมาแล้ว แต่มันยังไม่เห็นเยอะนะคะ มันมันหักไปนิดเดียวเนาะ จากตอนแรกที่ไม่มีใช่ปะพอกด enable ปุ๊บมันมี มันว่าแบบ เออเราอยากได้สักสี่เส้นเพื่อให้เพื่อให้ขอบมันโค้งๆ แล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง น่าจะเยอะเกินไปนะคะ เราลดเหลือสัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่า ประมาณนี้ แต่เราลองมาสังเกตนะคะ ตัวสัดส่วนของเส้นเนี่ย มันไม่ได้แบ่งเท่ากันจากตรงมุมอะค่ะ คือตรงนี้มันดู ดูโค้งเยอะ เออ อันนี้มันดูโค้งน้อยนะคะ เนื่องจากว่าวัตถุเนี่ยเราสเกลใช่ปะคะ ทุกๆอย่างที่มันสเกล ทุกๆอย่างที่มันทำกับเส้นขอบเนี่ย มันจะไปคูณ มันจะไปคำนวณกับค่าที่เราสเกล ซึ่งเราจะต้องเอาค่าสเกลเนี่ยออกไปก่อน เดี๋ยวปาล์มจะปิดตา bevel ก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลบนะ ก็คือแค่ปิดตาตรงนี้นะคะ เอาออกปุ๊บ ให้ทุกคนนะคะไปที่ Object Mode ก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ Edit Mode นะคะ Edit Mode มันจะเห็นแบบเส้น เห็น face เห็นจุดนะคะ ให้ให้กลับไปที่ Object Mode หรือว่ากดแท็บหนึ่งครั้งนะคะ ให้เอาเส้นสีส้มเนี่ยกลับมา แล้วก็กดที่ลูกศรเล็กๆตรงนี้นะคะ หรือว่ากดปุ่ม N นะคะ ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่า อู้ มันมีค่า transform ที่มันติดอยู่นะ นั่นนี่นู่นใช่ปะเราจะต้องเคลียร์ค่า transform พวกนี้ออกไป ด้วยการกด Ctrl A แล้วก็ apply all transform ค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ ค่าทุกอย่างเนี่ย มันก็จะ reset ให้เป็นค่า default นะคะ ยกเว้น dimension อันเนี้ยถูกต้องแล้วนะคะ ที่มันจะมีค่าติดไว้ เพราะว่ามันจะคำนวณว่ากล่องเนี้ยเรามีขนาดเท่าไหร่ ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงตามจำนวนเท่านี้นะคะ ตอนนี้เราเคลียร์ transform แล้ว แล้วเราจะมาเปิด bevel ดูอีกทีนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ปุ๊บ ทีนี้ก็คือเห็นไหมคะ เท่ากัน มันคำนวณแบบสวยกว่า แล้วมันน่าจะน่าจะต้องเป็นแบบนี้แหละ จากการที่ที่เราไปเคลียร์ transform อันนี้เราก็จะได้ค่าที่เราถูกต้องแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนค่าอื่นๆนะคะ อย่างเช่น add modifier อื่นๆ อย่าง subdivision ที่จะทำให้วัตถุมันดู smooth ขึ้น เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ปิดตาได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การปั้นโมเดลของเราว่าเราอยากจะใช้อะไรบ้าง สมมุติปาล์มอยากจะแบบ อุ้ยอยากจะทำให้มันดูรูปทรงไม่ไม่เท่ากันขนาดนี้นะคะ แต่ว่าไม่อยากจะมาแบบปรับเนี่ยจุดๆทีละอัน เราจะสามารถใช้วิธีไหนได้บ้าง คือเราสามารถใช้ proportional ได้ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ proportional editing หรือว่ากด shortcut ตัว O นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะ active การเลือกวัตถุที่อยู่อยู่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่น อันนี้ปามกด G ใช่ปะคะ แล้วปามเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ย แต่ปามแบบ อยากให้มัน มีอิทธิพลมากกว่าวงกลมนะคะ ปามก็เลื่อน เลื่อนเมาส์กลางนะคะ เลื่อนไป จะเลื่อน ขึ้นก็เลื่อนลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราอยากได้เลย สมมุติแบบอยากได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ รูปทรงจะดูบิดๆเบี้ยวๆ เป็นทรงที่ เป็นออร์แกนิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ลองดู อุ๊ย อันนี้เยอะไป เอาลงมาลงมานะคะ อันนี้ลอง อย่างนี้บ้าง อย่างงู้นบ้างนะคะ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าปั้นอะไรอยู่ แต่ว่าจะลองเล่นเฉยๆค่ะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็สมมติ เออเราพึงพอใจแล้วนะคะ เรากดแท็บนะคะ ไอตัว proportional เนี่ยมันจะไม่เก็บค่าไว้นะคะ แบบเหมือนที่เราปิดเปิด bevel อย่างเงี้ย มันไม่เก็บนะคะ ก็คือต้องแบบ กลับเข้าไปที่ edit mode แล้วก็กลับไปทำการแก้ไข อ่ะ สมมติเราได้โอเค รูปทรงที่ถูกใจละ แล้วแบบ อุ้ย ถ้าเราอยากเพิ่มแบบเล็กๆน้อยๆ ให้มันดูเหมือนแบบ เป็นออร์แกนิกมากกว่านี้นะคะ ทำยังไงดี คือใน Blender นะคะ มันสามารถจะใช้ Sculpt Mode ได้ ก็คือการปั้นแบบ ปั้นดินน้ำมันนะคะ เป็นประมาณนั้นเลย แต่ตอนนี้เนี่ยปามรู้สึกว่า โอ้ โมเดลเนี่ย ของในซีนเนี่ย มันเยอะมากเลย มันดูลายตานะคะ เราอยากจะให้เห็นแค่วัตถุชิ้นนี้ชิ้นเดียวทำยังไงนะคะ ให้กดปุ่ม slash ค่ะ ก็คือถ้าใครมีแป้นพิมพ์นะคะ ก็คือตรงข้างบนเลขแปด กดไปหนึ่งครั้งนะคะ มันจะ isolate เหลือแค่วัตถุชิ้นนี้เลย แต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยยังอยู่นะคะ ถ้าอยากให้ของทุกอย่างกลับมาก็คือกดปุ่มเดิมค่ะ ปุ่ม slash ก็จะกลับมา มันก็จะสะดวกกับการ isolate แล้วก็ view นะคะ ทีนี้เรามาลองเล่นโหมด sculpt กัน กดตรงนี้นะคะทุกคน เลือกอันที่สามค่ะ sculpt mode ปุ๊บ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ brush มานะ ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกว่าเราอยากได้ brush แบบไหน เป็น raw เป็น clay อ่ะ สมมุติลองเป็น clay แล้วกัน แล้วก็ สามารถเพิ่ม radius ก็คือเพิ่มรัศมีได้นะคะ เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ ความ strength ก็คือความแรง เนี่ยบางก็จะดึงดึงได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเส้น face มันค่อนข้างน้อยค่ะ มันก็เลยดึงแล้วมันออกมาเป็นแบบมวลใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวปาล์มจะ remesh ก่อน ก็คือทำให้เส้นเนี่ยมันเยอะมากขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวปาล์มจะเปิดตัว wireframe นะคะ wireframe ลงบนตัว solid เนาะ ให้กดที่ viewport overlay นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ geometry คลิกตรง wireframe ค่ะ เนี่ยเราก็จะได้ตัว viewport ของเรานะคะ เอ้ยไม่ใช่ viewport ได้ตัว wireframe ทีนี้ปามจะกด remesh ค่ะ ตัว voxel size เนี่ย ถ้ายิ่งเลขน้อยเส้นที่ได้นะคะ มันก็จะแบ่งเยอะมากเลย สมมุติตอนนี้เนี่ยก็คือค่า default ใช่ป่ะ เดี๋ยวปามกดกด remesh หนึ่งครั้งก่อน มาดูกันก่อนว่ามันเป็นยังไง กดไปแล้วนะคะ มันก็จะนานนิดนึง ก็อันนี้ก็คือเส้นที่เรา remesh หนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้เริ่มเริ่มค้างนิดนึงค่ะ มาแล้วนะคะอ่าโอเค ปั๊มเก็บหน้าต่างตัว N เราปั้นต่อได้ไหม เราปั้นต่อได้ไหม เอา inflate โอ้โห ปั้น ปั้น ตอนนี้เครื่องค้างไปแล้วค่ะ หรือว่าเราอาจจะเล็กไปนะคะ เราเราลองสัก ศูนย์จุดสอง แล้วกัน remesh อีกรอบหนึ่ง อ่า ค่อยยังชั่วนะคะ อืม ปามคิดว่าที่มันค้างนะคะ เนื่องจากมันน่าจะติดตัวต่างๆพวกนี้นะคะ เดี๋ยวปิดก่อนดีกว่า กลับไปที่ Sculpt Mode เหมือนเดิมนะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะเริ่มปั้นได้ละ เพราะว่ามันมีการคำนวณแบบขยับทีนึงแล้วก็คำนวณแล้วแสดงผลเนี่ย มันก็จะทำให้ช้าลงนะคะ อันนี้เราก็จะสามารถปั้นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม เพิ่มเคลย์เนาะ หรือจะให้ smooth ก็ได้นะคะ smooth น่าจะอยู่ที่ปกติก็กด Shift นะคะ Shift แล้วก็เมาส์ซ้ายนะคะ มันก็จะแบบ smooth ไปเลย แล้วถ้าอยากเพิ่มตัว radius นะคะ ก็คือสามารถกด F ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์เนาะ มันก็จะขยับเมาส์ตามนั้นนะคะ นี่เราก็จะสามารถปั้นได้นะคะ สลับไปมา ก็เล่นไปนะคะ ปุ๊บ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  ได้ก้อนหินมานะคะ ก้อนหินหรือเปล่า อ่า กดแท็บ ตอนนี้เราก็จะสามารถกลับไปที่ Object Mode ได้แล้วค่ะ เราก็จะได้ หนึ่ง ชิ้นนะคะ เดี๋ยวขอ rename เป็น stone แต่แบบ เอ๊ะ เหมือนเราจะทำพลาดไปอ่ะ มันต้องแบบ อยู่ตรงฐานนี้หรือเปล่า มันต้องเป็นวัตถุที่แบบตั้งได้หรือเปล่านะ ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ เดี๋ยวเราจะสามารถ เดี๋ยวเราจะขยับมันกลับไปนะคะ แต่ถ้าเราขยับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวปามคลิกปุ่ม move นะ ตัวลูกศรเนี่ย ตัว pivot สีส้มนะคะ ตัว pivot สีส้มนะคะ มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง object อะซึ่งบางครั้งเวลาเราทำงานใช่ปะมันมันไม่ไม่หมุนรอบตัวเองอะซึ่งบางครั้งเราก็ต้องการให้มันหมุนรอบตัวเอง วิธีแก้ก็คือคลิกขวาค่ะ ย้ายตัว origin นะคะ ตัว pivot เรียกว่า origin เราจะย้าย origin to geometry ก็คือมันจะคำนวณให้อยู่ตรงกลางของ object ค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้จุดสีส้มนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงกลางของ object แล้วนะคะ เดี๋ยวปามจะเลือกให้มันเป็นมุมนี้นะคะ แต่ว่าไม่เอาแบบ perspective ก็คือกดที่ตัวนี้เลยค่ะ x จริงๆแล้ววัตถุเนี่ยจะต้องหันหน้าไปมาทาง y นะคะ ลบ y ปามแก้ไขก่อน เลื่อนมาทางลบ y นะคะ ปุ๊บ เลือกลบ y นะคะ แล้วก็ให้มันแบบดูสมเหตุสมผลที่จะสามารถตั้งได้หน่อยนะคะ ประมาณนี้ ก็สามารถเลือกแบบนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าใครถนัด shortcut ปุ่ม G ปุ่ม R นะคะ ได้หมดเลย หรือใครอยากจะเปิด transform ก็ได้นะคะ ได้หมดนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเลือกเลื่อนให้เขาไปข้างหน้าด้วย อ่า สมมติว่าอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเปิดตัว item ดูนะคะ จะเห็นว่า location rotation เนี่ยมันเป็นค่าอะไรที่แบบไม่ใช่ค่า default เลยนะคะ ปามก็จะเคลียร์ของพวกนี้ออกหนึ่งครั้งด้วยการกด apply all transform นะคะ ก็คือกด Ctrl A เลือก all transform ปุ๊บ เรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะได้ก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วค่ะ ทีนี้ปามจะลองใส่ bevel กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้มันมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกๆอย่างมันไม่ได้เป็นเส้นแบบชนกันแบบ เก้าสิบ แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลบออกไปเลยแล้วกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเอา wireframe ออกนะคะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะที่เราปั้นเมื่อกี้ ลองเปิด subdivision อืม ก็โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่เราจะสามารถทำวัตถุเล็กๆได้ ทีนี้ปามจะลองเพิ่ม Material นะคะ ให้ไปตรงนี้นะ Material เลือกมานะคะ หนึ่งอย่าง เสร็จแล้วให้เลือกที่ Material Preview นะคะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะโชว์ Material เลยว่าถ้าเราเปลี่ยนสีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีนั้นๆนะคะ หรือถ้าใครจะใช้ texture หรืออื่นๆเนี่ย มันก็จะสามารถกดตรงนี้ได้ อ่า สมมุติปามใช้ noise texture ละกัน ก็จะได้เป็น noise แบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยไฟที่เรามีนะคะ มันไม่ใช่ไฟที่ render ออกมา มันเป็นไฟแค่แบบ viewport เฉยๆ ปามจะเอาทุกอย่างกลับมาก่อนนะคะ เนื่องจากเรากดปุ่ม slash ไปใช่ไหม เรากดกลับขึ้นมาหนึ่งรอบ มันก็จะได้ไฟกลับคืนมา อันนี้ปิดตาแล้วกันนะคะอ่ะ ทีนี้ลองเลือกตรงนี้ค่ะ viewport แบบ render นะคะ เราก็จะเห็นแสงสีที่มันตกกระทบเลย ซึ่งก็เป็นแสงที่มันควรจะเป็นเวลาเรากด render นะคะ ก็คือกด เอฟ สิบสอง หรือว่ากดตรงนี้นะคะ render image ปุ๊บ อืม มันก็จะใช่เลยที่มุมกล้องนะคะ คือกล้องที่เขาสร้างมานะคะ เนี่ย ถ้ากดเข้าไปดูในกล้อง กดตรงนี้นะคะ หรือว่ากด keypad ศูนย์นะคะ มันก็จะเลนมุมนี้ ซึ่งบางครั้งเราก็เออไม่ได้ต้องการมุมนี้นะคะ เราจะเลื่อนกล้องยังไงใช่ปะให้เลือกไปที่ to ค่ะ เออไม่ใช่ค่ะ view ค่ะ view แล้วก็ล็อกกล้องนะคะ กับ view หนึ่งรอบ มันจะขึ้นเส้นสีส้มนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนกล้องนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมคลิกออกด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าเรากด render อีกรอบนึงเนี่ย เราก็จะได้มุมกล้องที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ นี่ แต่ว่าสังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีอ๋อรูปลูกบาศก์อยู่นะคะ มันไม่ได้หายไปไหนนะคะ เขายังอยู่นะคะ แล้วเราลบออกไปเลยแล้วกัน ลองเล่นมาอีกรอบสิ อ่า เรียบร้อยหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเริ่ม เอ่อ เพิ่มไฟนะคะ เป็น เอ่อ Area Light ละกันนะคะ แต่เหมือนว่าไฟเนี่ยยังแรงไม่พอค่ะ อันนี้เอาไฟสีน้ำเงินนะคะ ส่วน Material เนี่ยเดี๋ยวขอปรับเพิ่มก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะได้สีแล้ว แต่ว่าค่าอื่นๆของ Material เนี่ยเรายังไม่ได้ปรับเลยนะคะ หรือจริงๆเราใช้ noise อื่นไหม เอา noise ต้นไม้แล้วกัน ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราเราลอง เอาเป็น image texture แล้วกันนะคะ แล้วก็เลือก new อืม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอา Voronoi texture นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอปรับ texture เอ้ย shader นะคะ ด้วยการแบ่งหน้าจอนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น shader editor ขอ roughness น้อยๆนะคะ เพิ่ม metallic แล้วกัน นี่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามค่าของ shader ที่เราปรับ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปแรกที่เรามาลองเล่น Blender นะคะ ก็ใครอยากให้ลองทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ